โอเคครับเรามากันในประเด็นแรกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเด็นที่มีความสำคัญ มากมากๆเลยทีเดียว เมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางเจอโรม พาเวลนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวข้องกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปี 25 แล้วก็ 26 ก็คือเป็นในระยะกลางเนี่ย นะครับปรากฏว่าโทนเนี่ยนะครับเนี่ยคุณอ่านเลยนะครับโทนคือ going a little slower if data let us go คือพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะครับก็คือ ถ้าสมมุติตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาออกมาเนี่ย ในลักษณะที่มันยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่เนี่ย นะครับการ เดินหน้าลดอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ย seems like a smart thing to do นะครับก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่ adapt เข้ามาใช้ได้ นะครับซึ่งผมนั่งคือพอดีผมไม่ได้นั่งฟังที่ดัลลัสเป๊ะๆนะไม่ได้นั่งฟัง real time เหมือนตอน speech ของทาง FOMC นะครับแต่ว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ได้ยินทีนึงแล้วก็อาจจะจุกอกนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนเปิดทางลงเลยอะนะครับเหมือนกับเปิดทางเลยว่าเฮ้ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงแรงเหมือนที่หลายๆคนคาดการณ์ไว้แล้วซึ่งกลายเป็นปกติจะไม่ใช่พาเวลพูดนะอย่างเงี้ยคือปกติเขาจะไม่ได้พูดนอก FOMC ที่มันชัดแบบนี้ ซึ่งครั้งนี้ถึงเป็นครั้งแรกที่ผมว่าเขาพูดชัดมากนะครับและล่าสุดเนี่ยพอพูดปุ๊บเอาแล้วครับ strategist หลายหลายสำนัก เริ่มมีการ price out ดอกเบี้ย อย่างชัดเจน นะครับเริ่มมีการ price out ดอกเบี้ยอย่างชัดเจน นะครับอย่างทาง JP Morgan เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ออกมาบอกว่า มีโอกาสนะที่ธันวาเนี้ยจะคัดอีกหนึ่งรอบในวันที่18แต่ว่าปีหน้าเนี่ย มกราเนี่ยอาจจะไม่ได้คัดละอาจจะ pause แล้วไปคัดอีกทีหนึ่งคือมีนาเลย ทุกคนก็แบบอ้าวเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะปรับพอร์ตยังไงนะครับ ล่าสุดผมมาดูกันที่ real time กลับกลายเป็นว่า โอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ยของเดือนธันวาคมเนี่ย นะครับ จากเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่า18ธันวาเนี่ยนอนมาเลยคือ 80% ในการคัด ล่าสุดเนี่ยเหลือ 60% แล้ว นั่นก็คือยังคัดอยู่นะแต่โอกาสของการคัดมันกดลงมาแบบแปลกๆเลย แล้วก็นับแบบ cumulative นะครับ ในการเอาการคัดหลายๆครั้งมารวมกันเนี่ย ปรากฏว่าเฮ้ยน้ำหนักมันดูแบบน้อยมากๆเลย นะครับน้ำหนักมันดูแบบ cumulative easing price นะครับสำหรับในเดือนธันวาในเดือนมกราในเดือนมีนาและพฤษภาปีหน้าเนี่ย โอ้โห ขนาดไปถึงพฤษภาปีหน้ายังอยู่ 42.7 เลยอะ ความหมายคือมันไปหายไปไหนหมด จากเดิมมันควรจะอยู่ประมาณ 75ถึง100อะ มันลงเหลือ 42.7 อะ มันก็น่ากลัว นะครับ แล้วก็ล่าสุดผมเปิดชาร์ตนี้อาจจะอ่านยากนิดนึง แต่เดี๋ยวค่อยอธิบาย เดิมเนี่ย dot plot ในเดือนกันยายนเนี่ย คาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ย ของ Fed ในปี 2025 เนี่ย นะครับ จะลง 4 ครั้ง นะครับดูไปอยู่ตรงนี้ที่เมาส์ที่ผมทำไว้นี่ไปอยู่ตรงนี้ นะครับ นั่นก็คือ median หรือว่าคะแนนเสียงของคณะกรรมการ Fed ส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าดอกเบี้ยของทาง FOMC เนี่ย ปลายปี 2025 เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณประมาณ 3.25 ถึง 3.5% อันนี้คือเดิมนะ ปรากฏล่าสุดรวมถึงสิ่งที่พาเวลพูดเมื่อคืนที่ผ่านมา กลับกลายเป็นเส้นสีขาวแล้ว ก็คือ Fed Fund Future ล่าสุดแบบ real time เลยนะครับ อยู่ที่ 3.75 ถึง 4 เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเขย่งกันอยู่บริเวณประมาณ 50-75 basis point ที่ถูก price out ออกไป ที่ถูก price out ออกไปก็คือกลายเป็นถ้า Fed Fund Rate ถูก ปลายปีหน้าดอกเบี้ยจะลงเพียงแค่ 2 ครั้ง นะครับ ปลายปีนี้จะอยู่ 4.25 ถึง 4.5 ปีหน้าจะอยู่ 3.75 ถึง 4 ก็คืออาจจะลงเพียงแค่ 2 ครั้ง ซึ่งทุกคนก็บอกว่าเอาเฮ้ย จากเดิม 4 ถึง 5 มาเหลือ 2 ถึง 3 ซึ่งเดือนก่อนยังเหลือ 3 ถึง 4 อยู่เลย จาก 4 ถึง 5 มาเป็น 3 ถึง 4 ตอนนี้ ลงมาเหลือ 2 ถึง 3 แล้ว เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าจากวันนี้ถึง 18 ธันวา มันจะมีความสำคัญมากคือ 18 ธันวาจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าดอกเบี้ยจะลงไม่ลง หรือเอ้ยและ dot plot ที่จะถูกปรับในเดือนธันวาจะเป็นยังไง เพราะอันเนี้ย dot plot จะปรับล่าสุดคือกันยา dot plot จะปรับปีหนึ่งแค่ 4 ครั้ง 18 ธันวานอกเหนือจากดอกเบี้ยจะลงไม่ลง เราจะรู้แล้วว่า dot plot จะยังคงอยู่ที่ 3.25 กับ 3.5 ในปีหน้า หรือจะปรับตาม Fed Fund Future ขึ้นมาอยู่ที่ 3.75 ถึง 4 เพราะมันมีความเรื่องนี้มันมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า dot plot มันเป็นการ confirm view แล้วปรับ ซึ่งผมเชื่อโอกาสเลยนะว่ายังไงก็ปรับ เพราะเห็นพาเวลพูดเมื่อวานนี้ผมมั่นใจเลยนะว่ายังไงก็ปรับ แต่จะถึง 3.75 ถึง 4 หรือเปล่า หรือจะอยู่เพียงแค่ 3.5 เนี่ยไม่แน่ใจ ถ้าปรับขึ้นจริงจากเดิม อยู่ที่ 3.25 ขึ้นมาเป็น 3.5 ผมว่าอันเนี้ยดอลลาร์กับ bond yield จะโดน sell on fact ก็คือมันนำขึ้นไปเกิน คือจากเหลืองเนี่ยมาขาวเนี่ยมันจะมีเส้นส่วนต่างตรงกลาง ถ้ามันปรับขึ้นมาจริงแต่มันยังไม่ถึงเส้นสีขาวเนี่ย ผมเชื่อว่า ตลาดหุ้น rebound ผมเชื่อว่าดอลลาร์โดน sell on fact แต่ถ้ามันเป็นการ confirm view จริงๆ ผมกลัวว่า dollar index มันจะวิ่งทะลุ 107 108 นะครับเนี่ยตอนนี้คือแนวต้านของดอลลาร์นะครับเนี่ย อยู่ประมาณ107 108เนี่ย108เนี่ยคือสำคัญมากๆนะ แต่ตอนนี้มันอยู่ประมาณ106กว่าๆนะครับซึ่งถ้าเราตีความตรงนี้มาเป็นค่าเงินบาทเนี่ย ถ้าเราตีความมาเป็นตัวค่าเงินบาทนะครับต้องบอกว่าภาพรวมของตัว บาทเนี่ยนะครับมันก็จะถ้าดอลลาร์มันวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับแนวต้านของบาทเนี่ยจะอยู่ 35.35 กับ 35.5 ในช่วงที่เหลือของปีนี้ นะครับ 35.35 นะครับกับ 35.5 จะกลายเป็นแถว2แนวต้านของบาท นะครับจะกลายเป็น2แนวต้านของบาทนะครับซึ่งไม่ควรจะขึ้นไปมากกว่านี้นะไม่งั้นเนี่ยมันปรับตัวไม่ทัน นะครับเช้าวันนี้บาทลงมาอยู่ 34.9 นะเพราะฉะนั้นแนวต้านที่เราประมาณการกันไว้อยู่ 35.35 นั่นก็คือภาพแรกที่อยากจะมาวิเคราะห์